วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบรมราชชนนีศรีสยาม ประชาไทยในประเทศทุกเขตคาม ท่วมท้นความจงรักและภักดี อ้างอำนาจอันยิ่งใหญ่แห่งไตรรัตน์ ที่ปกฉัตรทั่วร่าทุกราศี ถวายพระพรสมเด็จพระพันปี ทบทวีเกษมสันนิรันเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางแก้วใจคดีธรรม คลังจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานคลังจังหวัดตรัง